Hola, yo soy Alexis, your internet bestie, y bienvenidos a este video donde vamos a reaccionar a esta serie que se llama Peaceful Property en el episodio número once y en el penúltimo episodio. Yo creo que vamos a cerrar muy bien esta serie, me parece que están cerrando todas nuestras conclusiones, todas nuestras dudas, que no son muchas obviamente. Me agrada que ya está casi uh, después de la mitad, pues les dieran sentido un poco más a la trama y a los personajes. Han tenido un buen desarrollo, en este caso hablamos de Home y Peach, y que, um, bueno, juntos han ido desarrollando todos los episodios de una manera increíble. El cameo de varios eh, actores de la G M T V como Pert, como Forsbook, me encanta. Así que vamos a ver este episodio.
แกทำวิมานสุขมั่นด้วย
ครอบครัวของเราเนี่ยทำลายชีวิตและก็ครอบครัวคนอื่นมามากพอแล้วครับ ถึงเวลาแล้วครับที่ผมต้องทำลายคำสาปของตระกูลวิมานสุขมั่น
ก่อนหน้านี้กูเคยสมัครเป็นเชฟไว้หลายที่แล้วอะ
แล้วเป็นไง
เขารับกูแล้วอะ
โคตรคูลเลยอะดีใจด้วยนะ
Ah, este creo que consiguió trabajo en otro lugar o algo así.
แบบนั้นทำไมล่ะคะ
ถ้าเป็นเธอ เธอจะไม่ยอมปล่อยให้เพื่อนไปทำตามความฝันที่มันอยากได้มาตลอดเหรอ
<clears throat>
ปู่ครับเมื่อไหร่โฮมจะได้กลับบ้านสักทีอ่ะ
จะกลับบ้านตอบปู่ได้หรือยังว่าความหมายของคำว่าบ้านที่แท้จริงมันคืออะไร
ถามอีกแล้วปู่ ปู่ถามนี่โฮมหลายรอบแล้วนะอืมบ้านก็คือโฮม
Su pijamita.
โฮมก็คือผม บ้านก็คือผมยังไงนะครับ
ถูกต้องครับทุย
ปู่ดูป่วยหนักกว่าเดิมอีกนะครับ กินยาบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
กินสิโฮมอาเป็นคนให้ปู่กินยาทุกวันนั่นแหละ อาว่าที่ปู่เขาป่วยเนี่ย เป็นเพราะว่าโฮมชวนปู่คุยเยอะมากกว่ามั้ง
คนแก่ก็แบบนี้แหละสามวันดีสี่วันไข้
ผมว่าตรงนี้นะครับ
เนี่ยว่าแต่เราเถอะถ้ายังหาคำตอบของคำว่าบ้านยังไม่ได้แล้วก็ยังไม่ต้องกลับเข้าใจ
โอ้โหปู่ว่าแล้วบ้านมันคืออะไรผมจะรู้ได้ไงอ่ะสัตว์ป่าผีวิมานสุขมั่นไร้ขีด
จำกัด
เงื่อนไขเปลี่ยนแปลงไปตามบริษัท
ดูเก็บมาให้ครบให้หมดนะไวๆหน่อย เดี๋ยวเอาของคุณสมัยไปรวมไว้ด้านโน้น แล้วที่เหลือก็ยกระวังระวังหน่อยอย่าให้เสียหายล่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณใหญ่
ตอนนี้ผมไม่ทำความสะอาดครั้งใหญ่แล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็ขนของคุณสมัยเนี่ยทยอยไปไว้บ้านหลังเล็กแล้ว จะเหลือก็ของส่วนตัวที่จะเผารวมไปด้วย แต่ผมยังไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้าง
อาการน่าเป็นห่วงนะ เดี๋ยวยังไงอารบกวนหนูกันช่วยขึ้นไปดูโฮมให้อาหน่อยแล้วกัน เผื่อโฮมเขาต้องการอะไร
ได้ค่ะ
Es que pues obviamente anda muy depre, anda depre porque ya se le va a ir el marido.
มีใครอยู่ในนั้นหรือเปล่าคะ
Ay, llora.
คุณโรมทำอะไรคะ
ก็ออกกำลังกายสิ ช่วงนี้มีอะไรทำเยอะก็ต้อง
<laughs>
boost energy กันหน่อย
แล้วออกกำลังกายต้องสภาพนี้ด้วยเหรอคะ
แน่นี่เห็น my sexy body แล้วก็อดใจไม่ไหวสิ
Ay, la publicidad.
เป็นห่วงซะด้วย เอานมเปรี้ยวมาให้เหรอเนี่ย
<clears throat>
จ๊ะ
เป็นห่วงที่ไหนกันล่ะคะ ดิฉันเอามาทานเองต่างหาก และทำแบบนี้มันผิดฐานอนาจารต่อหน้าทารกำนันนะคะ เสียแรงจริงๆที่อุตส่าห์เป็นห่วง
ไหนบอกไม่เป็นห่วงไงอุ้ยเป็นห่วง
De hecho, no puedes porque está dentro de su casa, así que no puedes demandarlo.
ครับสองห้องนอนเลยเหรอครับโอ้ยขอบคุณมากครับ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันครับ ปัง
<clears throat>
คอนโดที่เชียงใหม่อ่ะที่ร้านเขาหาไว้ให้มีสองห้องนอนเลยนะ ปังจะได้มีพื้นที่ทำคอนเทนต์เต็มที่เลยไง
อืม
อ้าวไม่ดีใจเหรอ นี่เราจะได้ย้ายไปอยู่ที่ดีๆแล้วนะ ปังบอกว่าไม่ชอบบาร์นี้ไม่ใช่เหรอ
จริงๆก็ใช่แหละ แต่ว่าพออยู่ไปอยู่มา มันก็รู้สึกเหมือนว่า ที่นี่เป็นบ้านจริงๆแล้วอะดิ
มันใช่ของเราที่ไหนล่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องคืนเขาอยู่ดีแหละ
เฮียเฮียจะจากไปแบบนี้จริงดิ คือปังก็ดีใจนะที่เฮียได้เป็นเชฟอะแต่ว่าเฮียจะจากกับพี่โฮมแบบนี้จริงๆหรอ
คิดอะไรมากอะโฮมมันก็ดูไม่ได้แคร์เราขนาดนั้นซะหน่อย
พีทมาไงเนี่ย
นั่งรถมาดิ
เออก็จริงของมึง มีอะไรอะ
ไอโฮม
หึ
กูมีเรื่องสำคัญอยากคุยกับมึงอะ
เรื่องอะไรวะ
Ay, se le va a declarar.
กูอยากขอโทษมึงอะ
Ay.
ที่กูไม่ได้บอกมึงเรื่องงานที่เชียงใหม่ก่อนหน้าเนี่ย คือ กูเป็นห่วงว่าหลังจากเนี้ย กูคงไม่ค่อยได้เจอมึงแล้วอะ
เจอแล้ว
ฮะ
เชี่ยหาตั้งนาน ปกติมึงว่าไงนะ
มึงไม่ได้ฟังกูเลยใช่ไหมเนี่ย หาอะไรของมึงเนี่ย
อ๋อเปล่าไม่มีอะไร มึงเล่าต่อเลย
คือกูอยากจะบอกมึงว่า
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเชี่ย
อะไรวะ
โฮม
ครับอา
โฮมเห็นหรือว่าพอแล้วใช่ไหม
เพิ่งเห็นเมื่อกี้เลยครับ
ไปเรารีบไปกันเถอะ
ใช่ครับอา
เอามึงจะไปไหนอะกูคุยกับมึงไม่เสร็จเลย
เฮ้ยโทษทีว่ะกูมีธุระด่วนอ่ะเดี๋ยวกูกลับมาคุยกับมึงนะนี่มึงช่วยป้าเก็บของไปก่อนแล้วกันป้าครับเดี๋ยวใช้พี่มันเต็มที่เลยนะ
เอาไอ้โฮม
ฉันดีใจมากจริงๆเลยนะ
Odio que las puertas suenen así. De súper miedo. Me gusta que la atmósfera de este episodio es eh, de terror, de suspenso. O sea, la ambientalización está como muy de miedo.
คิดมากไปหรือเปล่าว่าเราเนี่ย
Au. Yo pienso que él tuvo que ver con,
เออ
con que su abuelo ya no esté.
คุณอาเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เออไม่รู้สิครับ มันผมรู้สึกว่าที่นี่มีอะไรแปลกๆอะ ตอนที่ขึ้นมาก็รู้สึกเหมือนมีใครมองคุณอาอยู่ ดูแก่ๆหน่อยครับ
Wow.
ไอ้โฮม
Oh my God.
ไอ้โฮมไอ้โฮม
มึงฆ่ากูมึงฆ่ากู
ช่วยด้วยอาสุขี ครับ
O sea, ese tipo de, de fantasía no lo habíamos
อาสุขีเป็น คนฆ่าปู่จริงเหรอครับ
มึง ฆ่ากูมึงฆ่ากู
visto, según yo. Au. ¿Y ese cuerpo, Newey?
ถ้าคิดครับ ของอะไรเหรอครับ ที่ปู่อยากจะให้ผมอะ
ตามมาเถอะนะ เดี๋ยวก็รู้เองแหละ
Le dejó una casa tal vez.
อาเอากุญแจไปซ่อนไว้ตรงไหนนะ
ปู่สั่งเสียไว้ว่าจะให้เอาอัฐิของปู่มาไว้ที่บ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ
นั่นสิ
No mames.
จับเลยครับคุณตำรวจ คนนี้แหละครับ ที่ปรุงอาหารในคืนนี้ และพยายามวางยาคุณโฮม
ฮะ
Y ahora qué extraño, yo ya sabía que desde un principio como que este señor no me caía muy bien, como que yo decía algo tiene con las propiedades, con la casa y así. Eh, obviamente siento que sí tuvo algo que ver, obvio, con, con que el abuelo ya no esté, tuvo algo que ver en esos hechos. Y pues me encantó, o sea, este episodio estuvo lleno de suspenso, me encanta que por fin respeten como que la temática de terror, entre comillas. Y casi no hubo como comedia, pero sí esa, ese suspenso que me gust-, me hubiese gustado ver desde un principio, que sí lo vimos, que sí lo vimos, pero obviamente más en este episodio. No sé, dime tus comentarios sobre este episodio. Pues llega el último, eh, el último episodio la siguiente semana y nos despedimos de Peaceful Property. Así que bueno, nos vemos en el siguiente video. Bye.